นะคะ หางกระดิกด้วยนะคะ ถ้าน้องแมวบ้านไหนหางกระดิกด้วยก็แสดงว่าฉลาดสุดๆสุดยอด <coughs> หนึ่งสองสามฮึบ ได้อยู่ <coughs> มันดูแม่นะ บู้เลยแบบเนี้ยหน้าก็จะบู้มาอยู่ในนี้เลยแบบเหลวเลย <laughs> วันนี้เราจะมาทดสอบความฉลาดของน้องแมวที่บ้านกันนะคะ กำลังเป็นที่นิยมเลยของประเทศเกาหลีค่ะ ถ้าถ้าตัวแมวนะคะที่เราจับแล้ว ติดกำแพงอย่างเงี้ยเนาะ วุบเข้าไปในกำแพงแล้วก็ยันอย่างเงี้ยนะคะก็แสดงว่าเขาฉลาด แต่ถ้าบางตัว ที่เราจับเขา แล้วก็ฟุบเข้าไปในกำแพงนะคะแล้วตัวจะเหลวหน้าบู้อยู่ในกำแพงหน้าบู้ในกำแพง บู้อยู่ในกำแพงไหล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 เละเหลวอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่า ฉลาดน้อยค่ะอย่าอย่าว่าลูกว่าโง่นะคะเพราะลูกอาจจะฉลาดน้อยไปน้องเจน ได้ไหมคะ เจนได้อยู่ผ่านนะคะหนึ่งรอบน้องเจนไป ไปไหมคะได้อยู่นะโอ้โหน้องเจนฉลาดมาก สาธุ <laughs> น้องเจนเป็นคนฉลาดนะแม่ภูมิใจมีลูกฉลาดที่สุดเลยนะ อืมทำไมน้องเจนฉลาดหลักเหลี่ยมนะปากอ้าอย่างนี้เนาะถ้าแมวบ้านไหนปากอ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าฉลาดที่สุดนะคะไปรอบสามไปหนึ่งสองสามฮึบ โอ้น้องเจนไปเลยนะคะหางกระดิกด้วยนะคะ ถ้าน้องแมวบ้านไหนหางกระดิกด้วยก็แสดงว่าฉลาดสุดๆสุดยอด แม่ <laughs> ภูมิใจน้องเจนมากเลยค่ะอ่าน้องนุ่นไป นี่เราจะมาข้อหนึ่งสองสามฮึบ เฮ้ย น้องนุ่นได้อยู่นะแต่น้องนุ่นไม่กระดิกหางนะหางงอได้อยู่เนาะ โอ้สุดยอดเดี๋ยวก่อนนะคะลูก เราจะไปสามรอบนะคะความฉลาดของเราจะต้องไม่แพ้พี่เจนนะคะ ไปหนึ่งสองสามฮึบ นั่นร้องด้วย อุ้ยมีร้องด้วยเก่ง ครั้งที่ทำนะคะลูกอย่าให้แม่ผิดหวังนะคะ อุ้ยหนูมีความต่างจากพี่เจนนะคะหนึ่งสองสาม ฮึบ อุ้ยทำท่าลงมาสิคะลูกอู้ ยโอ้โหฉลาดทั้งสองตัวเลยอะใครอยากได้แม่ใครอยากได้ลูกน้องนุ่นใครอยากได้ลูกพี่เจนก็บอกนะคะ แต่ก็เป็นหมัน <laughs> แต่ก็ทำหมันแล้วค่ะความฉลาดนี้ก็จะเก็บไว้กับตัวหนูนะคะลูกนะอุ้ยแม่ภูมิใจในตัวลูกจังเลยเอาหนูมีครั้งที่สี่แถมค่ะ หนึ่งสองสามฮึบ ได้อยู่ <laughs> แม่ว่าน้องนุ่นฉลาดกว่าพี่เจนอีกน้องนุ่นไม่กระดิกหางนะคะน้องนุ่นอาจจะหางเข้าไปในตุ๊ดนะแล้วน้องนุ่นก็ร้องด้วย แต่แม่อยากได้มุมที่น้องนุ่นแบบเหลวค่ะเหลวได้ไหมคะลูกนุ่นเหลวให้แม่ดูหน่อยได้ไหมคะ หนูจะได้แบบว่าเขาจะได้เปรียบเทียบได้ค่ะฉลาดน้อยกับฉลาดมากเนาะน้องนุ่นทำให้ เอฟ ซี ดูได้ไหมคะเพราะหนูเหลวค่ะมา ไปค่ะ หนึ่งสองสามมา มามาดูแม่นะ บู้เลยแบบเนี้ยหน้าก็จะบู้มาอยู่ในนี้เลยแบบเหลวไปเลยเนี่ยบรูแล้วก็ บู้ไปเงี้ย <laughs> ได้ไหมคะลูกมันลำบากเนาะจะทำตัวให้โง่มันก็ไม่ได้อ่ะ เพราะคนฉลาดอ่ะพี่หนึ่งบ้าได้ให้หนูย้อนคลิปอะไรก็ไม่รู้หนูเป็นคนฉลาดไง โอ้ขอบคุณแฟนเพจนะคะ อืมที่เข้ามาดูหนูหนูไม่เลวนะคะหนูไม่ได้เป็นคน ฉลาดน้อยหนูฉลาดมากแล้วหนูก็พูดได้ด้วยเนาะเป็นเก่งของแม่มี เอฟ ซี ก็ถูกหวยด้วยนะลูกแม่จะยินดีปีดากับเขาแล้วนะเลี้ยงหมูกระทะแม่ต้องหน่อยไม่ได้เลย เอาเอามีกระทะที่บ้านหมูจุ่มหมูแจ่มกระทะพังก็มาให้น้องนุ่นนะคะ <laughs> ไม่ยินดีเนาะ เอฟ ซี เขาเก่งนะเขาตีหวยได้ ซุปตา เจ็ดทับสิบโอ้โห พี่แกก็แทงหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์แม่ดูแล้วไอ้แม่คิดอะไรมากแม่รอสามตัวเลย พันคูณพัน เรียบร้อย